สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนการใช้งานแอปพลิเคชันนะคะในการจับพิกัด จี พี เอส ของต้นไม้แต่ละต้นกันนะคะ โดยวันนี้นะคะเราจะใช้เป็นแอป GEO Tracker นะคะ ซึ่งแอปตัวนี้นะคะสามารถใช้กับระบบ Android อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้กันนะคะ ก็คือชื่อแอปว่า GEO Tracker นะคะ เราเข้าไปที่ Play Store นะคะ อ่าแล้วให้เรา กดค้นหานะคะ แล้วก็เราพิมพ์คำว่า GEO Tracker ไปนะคะอ่าจะเป็นหน้าตาของโปรแกรมหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เราทำการดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเสร็จเรากด Open เพื่อจะเข้าแอปตัวนี้นะคะ ซึ่งเข้ามาปุ๊บเราก็จะเห็นเป็นแผนที่ที่เรายืนอยู่ว่าเรายืนอยู่ตรงไหน สมมุตินะคะ อันนี้นะคะเราจะเริ่มทำการจับพิกัด จี พี เอส ของต้นไม้แต่ละต้นกันนะคะ อ่าอันดับแรกนะคะให้ไปที่มุมเมนูนะคะ ด้าน ด้านซ้ายนะคะก็คือคลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็เลื่อนลงไปสุดนะคะ แล้วจะมีคำว่าให้เรา add new ใหม่นะคะ ก็คือเดี๋ยวเราทำการ add พอเรากด add ปุ๊บ ก็คือจะขึ้นคำว่ามันจะขึ้น name นะคะ ก็คือมันจะขึ้นวันที่ที่เราสำรวจ เดือนที่เราสำรวจ เวลาที่เราทำการสำรวจนะคะ อ่าเดี๋ยวเราทำการกด add ไปเลยนะคะ อ่าเรากด add เสร็จแล้วนะคะ ก็คือจะขึ้น หน้าต่างแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เรากด record ที่มุมขวาด้านล่างนะคะ อันนี้ขึ้น record เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ เรา สมมุติว่าเราเดินไปเจอต้นไม้หนึ่งต้นใช่ไหมคะ ก็คือเราสังเกตที่มุมบนขวามือนะคะ ก็จะมีเครื่องหมายบวกแล้วก็บนหมุดอยู่นะคะ แล้วให้เราทำการ ให้เราทำการ add ลงไปนะคะ ก็คือเขาจะให้ ใส่ชื่อ name นะคะ เราก็เปลี่ยนเป็นรหัสโค้ด ของเรานะคะ ทำการใส่โค้ดนะคะ นะคะ อันนี้นะคะเราก็กด add ลงไปนะคะ อ่าอันนี้มันก็คือจะขึ้นจุดอยู่นะคะ ก็คือในจุดตัวนี้นะคะ เราก็จะสามารถดู ละติจูดลองติจูดได้นะคะ ว่าต้นนี้อยู่ พิกัดที่เท่าไหร่นะคะ สมมุติว่าต้นที่หนึ่งเราได้ทำการ กด mark ไปแล้วนะคะ ก็จะเห็น เส้นสีแดงๆนะคะ แล้วก็เราก็จะเดินไปในยังต้นถัดไปนะคะ แล้วเราก็ทำการกด เพิ่มตรงนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนรหัสโค้ดนะคะ ก็คือใส่รหัสโค้ดต้นไม้ของเราไป อันนี้ก็จะเป็นต้นที่สองนะคะ อ่า ก็จะขึ้นสองอัน ก็คือเส้นสีแดงๆนี้ก็คือเป็นรอยที่เราเดินนะคะ ไปยังเส้นถัดไปนะคะ อ่า สมมุตินะคะ เราจะเดินไปต่อเรื่อยๆจนครบแปลงพื้นที่สำรวจของเรานะคะ ให้เรากดทำการ อ่า หยุดบันทึกนะคะ ก็คือ อ่า แล้วก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ก็สามารถที่จะโหลดไฟล์ตัวนี้เป็น เค เอ็ม แซด นะคะ แล้วก็สามารถนำไปใช้บน จี ไอ เอส บน Google Earth ได้นะคะ